อิมินา สักกาเรนะ พุทธังปูเชมะ คาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ประธานในพิธี เปิดกรวยดอกไม้ถวายราชสักการะหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และกล่าวถวายสดุราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติตามลำดับ ขอเรียนเชิญครับ
ด้วยผู้บริหาร คณาจารย์ และนักศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต ประกาศราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติ และถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ ได้เวียนมาบรรจบครบอีกวาระหนึ่ง ปวงข้าพระพุทธเจ้าต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อมหาที่สุดมิได้ จึงขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตถวายพระพรชัยมงคล ขออำนาจพระพุทธานุภาพ พระธรรมานุภาพ และพระสังฆานุภาพ อีกทั้งพระบุญญานุภาพ แห่งสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์ ได้โปรดอภิบาลบันดาลให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระเกษมสำราญ พระชนมายุยิ่งยืนนาน
วังตวังวิชโย โหหิชยาสุชยมังคะเล อปรา
ขอเดชะองค์พระประมุขภูมิพล มิ่งขวัญ ปวงชนประชาชาติไทย มหาราช ขัตติยะ ภูวนัย ดุจร่มโพร่มใสของปวงประชา ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี ผู้บุญ บารมีจักรีเกริกฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสดุดี ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ในขณะที่ท่านผู้บริหารประเคนผ้าไตรนะครับทุกท่านก็ร่วมกันพนมมือเพื่อที่จะร่วมกันถวายไปด้วยนะครับ
พี่อย่ากระดกหัวแล้วนะครับ พี่ไม่กระดกหัวแล้วนะคะพี่ ความมุ่งมั่นแก่พันเอก arit RMUTR